เด็กผีที่รักพรีวิวครับไปกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดชมศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่ทีมรักของเรานั้นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เป็นศึกศักดิ์ศรีของกรุงแมนเชสเตอร์เลยก็ว่าได้นะครับกับเกมนัดนี้ทีมของเรานั้นก็นัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะพลาดท่าบุกไปพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ว่าถ้าพูดกันโดยภาพรวมนะครับก็ต้องบอกว่าทีมของเรานั้นเล่นกันค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นมาตามลำดับนะครับณเวลานี้แล้วก็ตอนนี้แม้ว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วก็ตามแต่นะครับแต่ตอนนี้ก็เหลือเขาเรียกว่าถ้วยใบสุดท้ายแล้วก็เป็นตั๋วที่โอ้โหสำคัญมากๆในการสร้างทีมในฤดูกาลหน้านะครับนั่นก็คือการคว้าแชมป์ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีเกมรอบแปดทีมสุดท้ายที่ทีมของเรานั้นจะบุกไปเยือนโอลิมปิกลียงนะครับในวันพฤหัสนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมนัดสำคัญสำหรับทีมเรามากๆนะครับซึ่งจากตอนแรกเนี่ยที่รอพรีวิวการจัดทัพนะครับคิดว่าอาโมริมนั้นน่าจะมีการ rotation นักเตะในบางตำแหน่งบ้างนะครับเพื่อที่จะเก็บความสดไว้ลงสนามในเจอในเกมที่เจอกับโอลิมปิกลียงนะครับแต่ปรากฏว่าโอ้โหแทบจะเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะเลยนะครับในเกมแบบนี้ก็มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วครับก็เข้าใจได้เพราะว่าการแพ้คาบ้านก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อเรื่องของโมเมนตัมเท่าไหร่นะครับมาดูตัวจริงกันหน่อยดีกว่านะครับกับค่ำคืนนี้นะครับเห็นหน้าโอนาน่าแล้วผมอยากจะปวดขี้มากนะครับณเวลานี้กองหลังครับโยโรก็กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งครับจอโชเซซี่เล่นหน้าเป้ามีเรเดียวการนาโชนะครับที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักณเวลานี้ครับส่วนซิตี้ปัญหาสำคัญของพวกเขาคือการไม่มีเออร์ลิงฮาลันด์นะครับที่ติดอาขอขออภัยครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ปิดเทอมยาวเป็นที่เรียบร้อยเลยครับมีเจ้าหนูโอเดลี่นะครับที่ไปเล่นแบ็กซ้ายนี่คือแปลกประหลาดอยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ เกมเริ่มครับ ยูไนเต็ดบุก จากซ้ายไปขวาครับ กานาโช กานาโชจ่ายบอลไม่ดีครับโอ้โหโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับฟอร์มการเล่นของกานาโชตอนนี้ โฟเดนขึ้นมาที่กุโดกัน มาที่โอเลลี่ ฟิลโฟเดนมีพื้นที่กระชากได้โฟเดนไปเองไหลมาที่มามูชครับโอ้โห ยังก็ยิงไปตรงตัวของ อันเดโอนาน่าครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ระยะยิงมันไม่พ้นรัศมีของโอนาน่าครับโอ้โหก็เลยปัดได้ครับ โอนาน่าก็เป็นคนหนึ่งยังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับ บอลมาลูกนี้กระโดดรับไม่ได้ เดลิกเล่นบอลยาวไปข้างหน้าโดนนูเนสครับมา ดักไว้ก่อนมามูชมามูชด้านขวามี ยังไม่จ่ายครับซาบินโยกระชากไปแล้วดวลกับดอกู คืนมาที่นิโก้กอนซาเลสกอนซาเลสตักบอลเข้ากรอบเขตโทษจับบอลแรกดีแล้วยิงโอ้โหได้จบอีกครั้งหนึ่งของโอมามามูชครับ โอ้เดี๋ยวดูอีกครั้งครับโอ้ลูกนี้สวยครับ โดนลุมอยู่สองแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้นะครับโอมามามูช เกือบที่จะ ยิงประตูขึ้นนำแมนยูไนเต็ดนะครับตั้งแต่สิบนาทีแรก เปิดไปข้างหน้าครับโอนาน่าแล้วก็ เสียบอลให้กับซิตี้ครับนิโก้กอนซาเลส ไปถึงข้างหน้าที่มามูชโฟเดนเล่นกันสองคนมามูชดวลกับเดลิกมามูชให้กับโฟเดนโฟเดนพาบอลไปแล้วยิงลูกนี้คมๆเลยครับโอ้โห ขอให้ยิงตรงกรอบบวกสกอร์แน่นอนครับโอ้ฟิลโฟเดนโอ้ลูกนี้ยิงอย่างสวยครับ ยิงสวยไม่พอนะฮะโอนาน่ากระโดดไม่ถึงแน่นอนโอ้ขอแค่สูงอีกแค่สามเซนก็เป็นประตูได้แล้วยิงลูกนี้ดูครับกระโดดช้าและท่านไม่ถึงครับ นี่ครับกระโดดช้าแล้วไม่ถึงครับกระโดดอยู่กับที่ครับโอ้ขอยิงให้ออกมุมหน่อยๆก็เป็นประตูครับอาโฟเดนครับยิงให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำไปก่อนครับ โอ้โห เห็นประตูแล้วปวดใจครับตรงเป็นตรงต้องโอนาน่าคนเดียวเท่านั้น
Goal for Manchester City, number forty-seven, Phil Foden.
บรูโน่แฟร์นันด์ส ขึ้นไปที่กาเซมิโลอูกาเต้เสียบอลแล้วก็ซิตี้มาอีกแล้วโฟเดน โฟเดนให้กับนิโก้กอนซาเลสมาที่มามูชมามูชไปได้แล้วยิงอัดเลย โยโรให้กับเดลิก มัสลาวี ดาโล กาเซมิโล กาเซมิโลตักบอลไปข้างหน้า ไม่ถึงเซิร์กซี่ครับ ซาวิโย ไหลมาให้กับมามูชคืนหลังมาที่โฟเดน โฟเดน ทางซ้ายไม่จ่ายคืนมาที่กุนโดกัน โฟเดนอีกครั้งดอกูโดกูครับขออภัย มาที่ดอกู ไปข้างหน้ากานาโช อูกาเต้อูกาเต้ให้กับเซิร์กซี่เซิร์กซี่พลิกบอลมาคืนหลังไปไม่ได้ครับ เซิร์กซี่อีกครั้งเซิร์กซี่มองหาเพื่อนดอกูด้านซ้ายมีกานาโชเอาละครับเอาละฮะแล้วก็ไหลมาดอกูตักหยอดหยอดลูกนี้มาได้มงครับโอ้ไม่มีอะไรครับจอโซเซิร์กซี่ โดกูให้กับโฟเดนมาที่มามูช บอลของซิตี้ที่ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ มามูช มามูชให้ที่โดกูโดกูจะกระชากไปเองไม่ได้ ซาวินโย ซาวินโย ไปไม่ได้ครับอ่าไหลช่องนี้มีโดกูโดกูได้บอลลูกนี้แล้วโดกูล็อกมาคืนมาที่โฟเดนโฟเดนก็พลิกยิงไม่ได้เข้าซ้ายข้างถนัดยังไปไม่ได้ครับให้ที่กุนโดกัน กุนโดกันไหลขึ้นมากุนโดกันอีกครั้งกุนโดกันที่โฟเดนแล้วจะเล่นเร็วอ่ะแล้วยังเป็นกุนโดกันลูกนี้ได้ยิงครับโอ้กระโดดกับที่ปัดได้ ยังเป็นของซิตี้โฟเดนโฟเดนเข้าซ้ายลูกนี้บอลออกไปครับออกเป็นลูกฉลับแล้วก็เป็นเตะมุมของซิตี้ครับ ดูลูกยิงของฟิลโฟเดนนี่ครับที่ สามารถยิงหนีโอ้เดี๋ยวครับเห็นวิธีการพุ่งของโอนาในเกมแล้วตกใจ พุ่งได้ไกลกว่าตัวจริงครับ ตัวจริงอย่าง nerf ครับเขามีแต่เกม nerf ต้อง nerf นะฮะเป็นกลายเป็นว่าตัวจริงอย่าง nerf เอาเป็นของซิตี้อยู่ซาวินโย มาที่ดีอาร์สกุนโดกันตอนนี้แมนยูไนเต็ดโดนกดหนักมากครับโอเลลี่แล้วเสียบอลดาโลให้กับบูโน่จะสวนกลับดูบูโน่ไปแล้วไม่มีเพื่อนอยู่ข้างหน้า วิ่งมาแล้วครับดิโก้ดาโลไอ้โง่ทำไงโอ้ไอ้โง่สวยไอ้โง่ไปแล้วครับดาโลให้กับเซอร์ซี่เซอร์ซี่ไปเซอร์ซี่ได้จริงลูกนี้ครับโอ้โหต้องกระโดดปัดเหมือนกัน โอ้ยได้สวนกลับมีหือมีอือเหมือนกันครับยูไนเต็ด จังหวะยิงของจอชัวเซิร์ซี่ครับ แต่ก็ยังไม่ผ่านมือของเอเดสันครับ สั้นๆกานาโช ให้ที่อูกาเต้ยิงลูกนี้ติดบล็อกกาดิโอ แล้วได้สวนเหมือนกันซิตี้ไปเลยครับโฟเดนทางขวา ยังไม่จ่าย กุนโดกันให้กับโฟเดนมาที่โดกู มามูชด้านขวาไม่ไม่จ่ายเหมือนกันครับโหซาบินโย ตีรถเปล่าสองรอบ เซตบอลที่กลางสนามกอนซาเลส กุนโดกัน ให้ที่กอนซาเลสแทงมาช่องนี้ที่มามูชมามูชไหลมาโดกูได้หลุดโดกูยิงลูกนี้แล้วก็เป็นประตูไปครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จาก เชลมี่โดกู โอ้โหยิงลูกนี้ครับ ยังไงก็การันตีเข้าประตูไว้ก่อนนะครับขยันยิงเข้าไว้โอ้เกมรับแมนยูไนเต็ดเสียหายหนักมากนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งเป็น โยโร่นะครับที่เอาไม่อยู่ หลุดแล้วก็ โอ้โหนี่ครับยิงลอดตัวครับโอ้โหลอดตัวโอนาน่าน่าผิดหวังครับ โอ้ต้องบอกว่าน่าผิดหวังแต่จริงๆก็ไม่น่ามีมีความหวังอยู่นะครับกับ ผู้รักษาประตู ที่น่าจะเข้าขั้นห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรแล้วครับ โอ้สไลด์ลูกนี้เลย มาสลาวีวิ่งหน้าตั้งมาแต่มามูชถึงก่อนโอ้จะมีลูกสามไหมมามูชไหลไปถึงโฟเดนด้วยโฟเดนแล้วโดนแย่งได้ครับมาสลาวีหัวทัดยาวๆ ดอกูให้กับกานาโช กานาโชเพื่อนขอไม่จ่ายครับโอ้โหทำตัวเหมือนเดิมครับกานาโชดอกูไหลช่องนี้กานาโชดวลกับนูเนสกานาโชไปแล้วเปิดด้วยซ้ายโอ้โหเข้ามือของเอเดซอนครับ เข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วนะครับ โอ้จะไปจังหวะนี้ของโดกูแล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ โอซิตี้เหนือกว่าทุกกระบวนท่านะครับ ฟิลโฟเดนครับกับประตูแรกที่สวยงามมากๆนะครับของเขา ก็จบครึ่งแรกไปครับยูไนเต็ดศูนย์ซิตี้สองครับ กลับมาชมเกมในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังนะครับ ซิตี้ก็บุกมานำยูไนเต็ดอยู่สองสกอร์นะครับแล้วที่สำคัญคือเล่นโอ้โหดีกว่า อย่างเห็นได้ชัดนะครับเชลบี้โดกู เปิดลูกนี้เหล่าแล้วเป็นของซิตี้ได้โอ้โห อูกาเต้แต่ยังดักบอลได้ครับแก้ตัวได้ เซิร์กซี่เซิร์กซี่ให้ที่กานาโช บูโน่แฟร์นันส์ กานาโช จ่ายช่องนี้มาโอ้โหจ่ายไม่ตรงเพื่อนครับ ไม่เกินห้าหลาไม่ตรงเพื่อนกานาโชช่วงนี้ เรียกว่าแทบจะไม่มีความมั่นใจแล้วครับ โดกูให้กับมามูชเล่นกันสองคนมามูชคืนหลังกูโดกัน มามูช ยุคายกูโดกันไปทางซ้ายที่เชลมี่โดกู คืนมาที่โอเลลี่โดกูอีกครั้งโดกูไปโหโดนมาสลาวีแย่งบอลได้ ยูไนเต็ดเก็บบอลได้ครับบูโน่แฟร์นันส์ให้ที่เซิร์กซี่กานาโช กานาโชยึกยักยึกยักยึกยักยังไม่รู้ทำอะไรยังคืบไม่ได้จ่ายช่องนี้ให้กับเซิร์กซี่เซิร์กซี่ได้ด้วยเซิร์กซี่ คืนหลังมาที่ดอกูแพทริกดอกู ดาโลอยากมาทางฝั่งซ้ายครับ บูโน่แฟร์นันส์ไหลมากานาโชโห บอลไม่มีอะไรก็มีประตูครับโอ้มาจนได้ครับ โอ้มาจนได้ครับสกอร์แรกของแมนยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ ดูอีกครั้งหนึ่งครับกานาโชได้พลิกแล้วก็โอ้ฉวยโอกาสยิงเร็วครับโอ้แล้วเอเดอร์ซอนยืนตำแหน่งไม่ดีนะครับ โอ้ไปยืนเสาแรกไกลครับโอ้สงสัยวิญญาณโอนาน่าเข้าสิงครับเพราะว่าโอนาน่าอยู่ฝั่งนู้นในช่วงช่วงครึ่งแรกครับสะใจเลยครับ รูเบนอาโมลิมครับโอ้แมนยูไนเต็ด เล่นไม่ดีแต่มีความหวังแล้วนะครับกับประตูตีไข่แตก เชลลี่โดกู ไปแล้วครับโอ้โหมีความเร็วโดกูยกมาเข้าขวาไม่ถนัดเท่าไหร่คืนมาที่โฟเดน โฟเดนได้ขวาลูกนี้ติดบล็อกกาเซมิโร่โอ้โหแทบไม่ได้พูดชื่อกาเซมิโร่เลยครับแล้วยิงเลยครับโอ้โห มันตรงตัวโอนาน่าก็ปัดออกสิครับ แล้ว แพทริก โดกูนะครับถูกถอดออกแล้วก็เป็น แจ็คกิลิชนะครับลงสนามมา เล่นกันสั้นๆซาบินโยล็อกลูกนี้สวยครับ แต่ก็ยังไม่เปิดเข้าใน โฟเดนให้กับดีอาร์ส ซาบินโย ลูดบอลมันตะลุมบอลอยู่แล้วเป็นแมนยูไนเต็ดได้สวนเซิร์กซี่เซิร์กซี่เสียบอลครับอ่าเป็นจังหวะฟาวล์นะครับ แล้วโดนเหลืองเลยครับรูเบนดิอาส ไปตัดเกมนะครับที่ จอร์โชเซิร์กซี่จะพยายามเล่นเร็วนะครับ โอ้แล้วเปลี่ยนแพทริกดอกูครับถูกถอดออกแล้วส่งเมสันเมาส์น่าสนใจการยืนตำแหน่งครับ ผมเหมือน เหมือนดาวโลไปเล่นซ้ายนะครับ โอ้แล้วเมาส์ไปเล่นขวา โดนจับไปเล่นวิงแบ็กเลยครับเมสันเมาส์กาเซมิโล
Happy birthday to Nathan Walker, celebrating his birthday today.
ให้ที่บรูโน่แฟร์ นันด์ เซิร์กซี่จับไปเองโหเซิร์กซี่วันนี้
Amazing.
ไร้สาระพอสมควรมามูช มามูชย่องมามามูชคืนมาที่นิโกกอนซาเลสมามูชให้กับซาวินโยซาวินโยเข้าขวาซ้ายไหลไปช่องนี้ไม่ดี แกบอลมาได้ครับดาโลให้ที่กานาโช อูกาเต้ เหลือไม่ถึงยี่สิบนาทีแล้วครับให้กับเซิร์กซี่ เซิร์กซี่ เป็นยังไงเซิร์กซี่ที่เมาส์เมาส์ไหลมาถึงเซิร์กซี่เซิร์กซี่ยิงลูกนี้โอ้โห เหลือจะเชื่อครับเหลือจะเชื่อโอ้เซิร์กซี่ยิงดีมากๆครับลูกนี้โอ้โหแล้วเป็นจังหวะจ่ายของเมสันเมาส์นะครับโอ้ลงมาได้แอสซิสต์นี่ครับแทงช่องนี้มาแล้ว โอ้ยิงลูกนี้แบบเข้ามุมพอดีนะครับเดี๋ยวดู ดูลูกนี้ครับโอ้โห ยิงไม่แรงครับแต่ โอ้มันเข้ามุมครับโอ้สะใจแล้วโอ้เหลือจะเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดตามตีเสมอได้โอ้แล้วโดนถอดออกทันทีครับจอชัวเซิร์กซี่ยิงประตูได้เช่นเดียวกับกาเซมิโร่นะครับถูกถอดออกลาสมุทฮอยลุนกับน่าจะเป็น เดี๋ยวนะเหมือนเห็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับไปเล่นตรงกลางโอ้โหเป็นการแก้เกมของ เอ ไอ ที่ประหลาดมากครับ แฮร์รี่แม็กควายนะครับถูกส่งลงมา เล่นแทนกาเซมิโร่ครับโอ้โหเล่นแผนอะไรครับเนี่ย แจ็คกิลิชกิลิชให้กับโฟเดน โฟเดนไหลมาโมมูชโฟเดนโฟเดนยิงด้วยขวาติดบล็อกไปถึงโอนาน่า เมาส์ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ โฟเดนให้ที่กิลิช กิลิช ยังไงกิลิชครับเสียบอลแล้วครับได้แต่มุมอยู่นะครับ เหลือเวลาไม่ถึงสิบนาที แล้วโอมามาโมชครับถูกถอดออก เป็น เควินเดอบรอยครับลงมาแทน ก็ไม่เหลือกองหน้าตัวเป้าแล้วนะครับ เปิดเข้ากลางมาโดนโบกทิ้งออกไปโมงเคลียร์ได้ ฮอยลุนฮอยสอบให้กานาโชให้กับบูโน่ กานาโชได้ติดเครื่องไปเลยครับกานาโชแล้วคืนหลังครับโอ้เสียของมากวันนี้กานาโช แม้ว่าจะยิงประตูได้แต่ก็ทำเสียของเยอะครับฮอยลุนโอ้โหลงมาเสียบอลเลย กุนโดกัน อยู่ทางซ้ายครับโอเลลี่ โอเลลี่ให้กับจิกิลิชมีช่องวิ่งแล้วกิลิชคืนมาโฟเดนโฟเดนเข้าซ้ายติดบล็อก โยโลครับ แล้วได้สวนฮอยลุนด้านขวาไปแล้วครับเมสันเมาส์ดวลกับยอสโกกวาดิโอนเมาส์เปิดลูกนี้แล้วมันเหมือนฉลับ ก็ไม่มีอะไรครับ โฟเดน เดอะบอยเดอะบอยโดนแซกเสียบล้มไปแต่ยังเป็นของซิตี้โฟเดน ซาวินโย ต่อส้นมาที่อิโกกอนซาเลสเข้าสู่ช่วงทดเจ็บครับ โฟเดน ให้กับซาวินโย มา แล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน โอ้เหลือจะเชื่อครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โดนนำไปสองสกอร์แต่สุดท้ายเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับจบเกมครับยูไนเต็ดสองแมนซิตี้สองครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการจำลองเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า ผลปรากฏว่ากินกันไม่ลงนะครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองแต่ถ้าว่าของจริงนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่ำคืนนี้มีคำตอบครับขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยนะครับ